เจ้าหมีจะดีเหรอเนี่ยจับยองฮีมาเนี่ยฮะ
ไงฮะยังมีปัญหากับฉันหรือยังไงฉันจับตัวมันมาแล้วจะทำไมฮะ
นี่เราไม่น่าจับมันมาเป็นตัวประกันเลยอันตรายสุดๆไปเลยเจ้าหมีเงอนี่
มันจะอันตรายได้ยังไงฉันบอกก่อนเลยตัวเนี้ยต้องจับมันเข้าใจไหมมันทำผิด มันฆ่ามนุษย์
ทำไม
Oh my god!
นี่แต่ว่านะพวกเราแย่แทนอะตอนนี้เนี่ยผู้คุมเนี่ย
แย่ได้ยังไงฮะ
ผู้คุมไม่พอใจแล้วเห็นไหมดูรอบๆนี่สิดู โอ้โห ไม่นะเงอ
นี่ ฉันบอกแล้วไงว่ามนุษย์ทุกตัวก็คืออาหารของฉัน
โอ้โห
ไม่ได้จับยองฮีมากินบอกไว้ก่อนเลย
นี่แกจะกินยองฮีตอนนี้ไม่ได้อะนะอีกอย่างเนี่ยเบนดี้เขาดูป้อมปราการให้เราอยู่เห็นไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย
แกจะกลัวทำไมพวกเรามันก็เป็นสัตว์ประหลาดกันอยู่แล้วโดยเฉพาะแกเป็นปีศาจหัวลูกชิ้นฉันบอกไว้ก่อนเลยฮะ
เด้ ฉันไม่ใช่ปีศาจลูกชิ้นฉันบอกไปกี่ทีแล้วเจ้าหมีแก
แกคือปีศาจลูกชิ้นเนี่ยแล้วหน้าตาก็เป็นลูกชิ้นลูกตาแกก็ยังเป็นลูกชิ้นจมูกแกก็คือลูกชิ้นปลาแล้วเปลือยฟันของแกเนี่ยปากของแกเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าปูอัด
อ๋อ <laughs> ปูอัดอะไรล่ะตอนนี้เนี่ยบ้านเราพังหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยดูสิฮะ
จะไปกลัวทำไมบ้านเราพังมันก็พังทุก EP อยู่แล้วเขาค่อยสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้ไม่กี่บาทเอง
เด้ <laughs> ไม่กี่บาทว่าแต่เอาไงเนี่ยผู้คุมมันจะเดินมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหมันเดินมาแล้วก็ยิงมันสิกลัวอะไรล่ะยิงกำจัดมันนี่เนี่ย
พวกเรา โจมตีมันแล้ว
ตบตีมันนี่แหละยิงมันยิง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 นี่ไงเป็นไงเจอลูกน้องแกยิงเข้าเป็นไงล่ะนี่ไง
ลุยนี่แหละ นี่แหละ นี่ นี่ เอาไป เอาไปนี่
นี่แน่ตู
เอาไป
ตูนี่แน่
นี่เอาไปนี่เอาไป
ตู แล้วยิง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 นี่แน่ตูม
เอาไปฮึด อึบอึบโดน
ยิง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 มันเดี๋ยวผู้คุมตัวนี้กำจัดมันกำจัดมันเร็ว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 
โดน กำจัดมันแล้วฮึบ นี่
กำจัดมันกำจัดมันบาซูก้ายิงเลยนี่แน่
ลุมมันลุมมันแล้ว
นี่แกนี่เจ้ามนุษย์ยักษ์ไอ้
ฮึบ นี่แหละ ผู้คุม
กำจัดแล้วใกล้จะตายแล้วนี่แน่คิวไปเลย
เรียบร้อย เฮ้ย
คิวไปเลยนี่แน่
คนยังชั่ว นี่เจ้าหมี แน่แกกินไม่ได้นะแกกินผู้คุมไม่ได้ฮะ
มนุษย์ไม่ใช่ยังไงมนุษย์ก็เป็นอาหารของหมีเข้าใจไหม
นี่แก มันยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคือยองฮีอ่ะ
ทำไมยังไม่จบเพราะอะไรฮะยองฮียังอยู่ นี่ไง นี่ยองฮีอยู่นี่ลากเลยลากเลย
นี่
นี่แน่นี่ปืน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 เขามีแต่หล่อลากดินนี่สวยลากดิน
แล้วแกจะลากทำไมเนี่ย แกจะลากทำไมเนี่ย
เขามีแต่หล่อลากดินแต่นี่สวยลากดินมันก็ไม่ได้สวยอะไรเท่าไหร่นี่ไงลากไปลากไป
อ๋อ เจ้าหมีเดี๋ยวผู้คุมไม่พอใจนะมันจะมาอีกเป็นกองทัพนะ
นี่ไง นี่ไงลากเลย
ฮะ นี่เจ้าหมีฉันบอกแกแล้วไงฮะ
ว้า นี่แน่
โอ้ยนี่แกเอายองฮีลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่ฮะ
ทำไมฉันเอาลงมาด้วยฉันไม่เข้าใจเลยบอกไว้ก่อนเลยฉันบอกแล้วฉันว่าพวกนี้เป็นอาหารของฉันทั้งหมดเข้าใจไหม
โอ้โหแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแกสร้างความเดือดร้อนอีกแล้วนะผู้คุมมันมาอีกแล้วเนี่ยเป็นกองทัพเลย
เดือดร้อนตรงไหนที่แกสร้างความเดือดร้อนฉันยังไม่ว่าแกเลยทุกวันนี้แกก็เดือดร้อนทุกวันแล้วเนี่ยเดือดร้อน ฉันตลอดเลยไอ้ลูกชิ้นธรรมดาไม่ชอบเนี่ย
แน่ แล้วแกใครให้ไปยืนบนเสาไฟฟ้าเนี่ยฮะ
ฉันต้องยืนอยู่ที่สูงที่สุดเข้าใจไหมเพื่อจะได้มองพวกข้างล่างอย่างพวกแกยังไงล่ะ
แน่ แกเป็นผู้บังคับบัญชาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันบอกเอาฉันเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดสุดยอดสูงสุดที่สุดในโลก
โอ้ นี่แล้วนี่ตัวอะไรของแกเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยฮะ
นี่เหรอนี่ก็คือตัวละครของฉันมันคือซอมบี้หรือตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้จากเกมเรื่องอะไรก็ไม่รู้จะเล่นฮิวหรือ Resident Evil ก็ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะเอาไว้เถอะ อีวิวจริงเลยก็ยังไม่รู้จักแต่ที่รู้ๆอ่ะตัวนี้มันโหดมาก
แน่ หรอไหนขอดูความสามารถมันหน่อยได้ไหมว่าจะจัดการผู้คุมตัวรอบๆนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ได้เลยเดี๋ยวแกดูความสามารถแล้วกัน
จัดการได้ยังเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แล้วไม่รู้
แน่ จัดการมันเลยเจ้าขวานยักษ์
จัดการมันเลยเจ้าขวานยักษ์ไปเจ้าหัวขวานจัดการมันวิ่งไป
มาแล้วดิอืด
นี่แน่เป็นไงล่ะ กระจอกจริงๆเลย
อะไรอ่ะ
ไม่
ไม
ทำไมมันกระจอกอย่างนี้ไม่
่แย่แล้วเจ้าหม
มันกระจอกเกินไปแล้วไม่
ี เจ้าหมี
นี่แกเป็นนี่แกเอาตัวอะไรมาเนี่ยฮะทำไมตัวมันไก่จังเลยเนี่ยไม่ได้เก่งเลยเนี่ยดู
ดูมันเยาะเย้ยสิ
ไอ้ฉันต้องเป็นคนจัดการเลยหรือไงฮะ
มันเยาะเย้ยอ่ะดูเจ้าหมี
ไม่ มันเยาะเย้ยใช่ไหมอ่ะฉันก็เยาะเย้ยยองฮีมันบ้างอ่ะมาดิอ่ะ
อย่านี่เจ้าหมี
มาเยาะเย้ยยองฮีมาไม่มาดิมา
แกจะไปยิงยองฮีทำไมเนี่ยฮะ
ก็มันเยาะเย้ยตัวละครฉันฉันก็เยาะเย้ยยองฮีบ้างเนี่ยมาดิมา
นี่ผู้คุม
อ่ะเอาดิ
ทำอะไรเนี่ย
มาดิ เอ้ยมาเยาะเย้ยยองฮีบ้างมาฮะเธอทำลายเสาไฟฟ้ามา
เจ้าหมีฉันว่านะ
เอาดิมาอะไร
เราว่าต้องไปตั้งหลักก่อนไหมอะ ฮ่าฮ่ารถฉันสวยไหมล่ะเจ้าหมีดูรถเท่มากๆเลย
สวยสวยมากเลยสวยมากเลยนี่โอ้โหสุดยอดไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ นี่ฉันซื้อมาในราคาถูกมากๆเลยนะซื้อมาที่2 ล้านแน่
ฮ่า ราคาเท่าไหร่ โอ้ราคาแค่2 ล้านเองเหรอเนี่ยรถคันนี้มันราคาสิอย่างมากมันก็ต้องราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ยราคาประมาณ 7-8 ล้านนู่นไม่ใช่หรือไงฮะ
ใช่ฉันเจอคนรู้จักอะเขาขายให้ฉันแค่2 ล้านเองเป็นไงล่ะรถสีแดงเหมาะกับฉันมากๆเลย
ว้าวสุดยอดไปเลยแล้วสีแดงด้วยสุดยอดไปเลยคลาสสิกมากเลยว้าวสุดยอดไปเลย
ฮ่าฮ่า นี่ ว่าแต่ แกเอายองฮีไว้ไหนเนี่ยฮะ
ฉันเอายองฮีไว้แปะฝาบ้านแล้ว
ไหนอะ ฉันไม่เห็นเลยเนี่ยยองฮีเนี่ยนะ
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่ไงนี่ไง
โอ้ ยองฮีไว้อย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่
แล้วถ้าผู้คุมมันมาทำไงเนี่ยเอายองฮีไปแอบในน้ำไม่ได้เหรอ
มันไม่มาหรอกมันเป็นง่อยอยู่ฉันบอกไว้ก่อนเลยผู้คุมอ่ะ
โอ้
เข้าใจเปล่า
แน่ใจเหรออ๋อ
จงคืนเจ้านายของเรามาซะดีๆกองทัพพวกเราได้ล้อมบ้านแกไว้หมดแล้วถ้าแกไม่คืนแล้วก็
รถแกเท่จังเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาเรียกรถเพนใหม่เฮ้ยเดี๋ยวนอกเรื่อง
แต่ ฉันขอขี่หลังไปด้วยคนอยู่แป๊บนึง
โอเคนะครับขึ้นเลยครับพี่
มีสปอยเลอร์ตรงกล่องด้วยเดิน
อ่าฮะ
ขี่ไม่ได้ค่ะนั่งยองๆไป
ให้ไปส่งที่ไหนครับคุณลูกค้า
ขับไปเลย หานั่นน่ะส่งตรงหน้าปากซอยจะไปซื้อของในเซเว่น
ได้ครับทุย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 เดี๋ยว
เซเว่นทเวลด้วยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้ยเจ้าหมีแกลงมาเดี๋ยวนี้จะไปด้วยกันทำไมเล่าโอ้ดู
อย่าว่าฉันโปรโมท ทำไมนี่แกไม่เคยนั่งหรือไงรถกล่องกระดาษอะรู้จักเปล่าคนที่เขาทำกล่องกระดาษเขาเท่กันทุกคนอะแหละ
เอา นี่
ไป
ดู
รอฉันด้วยดิ
โอ้
วิ่งเกินไปแล้ว
โอ้ นี่
ไป
ตลกนี่มาเตือนหรือมาเล่นมุกวันนี้ไป
เอาไปแล้วอ่ะ
นี่
เด็กเจ้าหมี
เราได้กำจัดเจ้าหัวหน้ามันทิ้งแล้วอะต่อไปทำยังไงกันดีอะ
ว้าว้าว้าบ้าบ้าบ้า
ไอ้พวกนี้มันยิงเราแล้วไม่ รถแก
ไม่ รถ
เจ้าต่อตอปิโดไปยิงรถแกดูรถแกเปื้อนเลยเนี่ย
แกขับรถหนีแล้วแกขับรถหนีแล้วเจ้าหมีแล้ว
ไป ขับรถหนีขับรถหนีขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วเร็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 ว
ขึ้นรถเร็ว ไปแล้ว ไปจัดการกับมันชนมันเลย
ไปนี่แน่ชนตูมโอ้ยช่วยด้วยโดนโอ้ยโดนบล็อกไปหมดเลย
ชนมันสิ ไว้ เอาไว้
นี่แน่ชนมันนี่แน่พุ่น
ไว้
นี
ฉันขอไป่ นี่พารากอนหน่อยครับ
พารากอนเหรอนี่ไปพาราดอกดีกว่านี่
ว้าวเอาบ้านฉัน
โอ้ย
Oh my God.
คนบ้านไม่จริงนะบ้านเราจะพังแล้วรถแก
ไม่
แล้วรถแกก็ควันขึ้นแล้วด้วยดูดิตอนนี้
รถฉันเพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะราคาตั้ง2 ล้านแน่เจ้าหมีเร็วสิ
ตุ้ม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  เราต้องกำจัดมัน พื้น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 
ดับน้ำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ดับน้ำสิเอารถดับเดี๋ยวนี้เร็ว
ได้เลยเดี๋ยวฉันดับน้ำพร้อมกับสไตล์ให้ดูเลย3 2 1 ปิ้งพื้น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 มันไม่หรอกไม่หรอกนี่แน่ป
ไม่ มันจะไหม้แล้ว แย่แล้วดับเดี๋ยวนี้เลย
ิว เดี๋ยวก็กระโดดลงไปลงน้ำเอาตายแล้ว
รถฉันพังหมดแล้วเนี่ยอะ
ดีมากเบนดี้จุ๋ม
ฉันไม่ได้ดับอย่างนี้สักหน่อย อ๋อนี่มันอะไรเนี่ยเจ้าหมี
นี่มันก็คือยองฮีค่ะสุดยอดเพราะฉันได้ดัดแปลงมันแล้ว
อย่าบอกนะว่าแกดัดแปลงมันมาเป็นพวกเราแล้วหรอเงอ
ใช่แล้วฉันดัดแปลงไว้เป็นพวกเราแล้วนี่ดูยองฮีฉันก่อนโหดมากเลยดูนี่ยองฮีปืนกลนี่แกรู้จักเปล่ายองฮีเดอะปืนกลนี่
โอ้ โห นี่
machine gun เป็นยังไงนี่ฉันได้ดัดแปลงแล้วฉันได้เอาสมองของลิงมาใส่แทน CPU ของยองฮี
สมองลิง
ใช่
นี่ถึงแกจะดัดแปลงมาแล้วอ่ะแต่ว่าดูดิตะดาดาน
กระเพาะมันฉันยังไม่ได้ดัดแปลงเดี๋ยวฉันไปเอากระเพาะมันมาก่อนแป๊บนึงกระเพาะมันต้องดัดแปลง
วะ วายดูสิทูเปอร์ล่างสีชมพูเห็นมะดู มีแบบว่า Squid Game ด้วยข้างหลังอ่ะเป็นแบบ trooper ดูโหพร้อมยังพร้อมแล้วลุยเลย
ไปเลย 3 2 1ลุยเลยอย่ายิงมันเจ้าพวกนี้
ไปเลยไปเลยว้า
ยิงมันยองฮีไป
บาย อะไรอ่ะแป๊บเดียวฉันตายเลยเหรอเนี่ยฮะเอาละนี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะครับระหว่าง Squid Game กองพลทหารนะครับผู้คุมแล้วก็เจ้าหมียองฮีเอา
อะไร นี่แกมีปัญหาอะไร
ยองฮีทำไมมานั่งตรงนี้อ่ะเจ้าหมี
ฉันได้อัปเกรดสมองยองฮีแล้วจากสมองลิงกลายเป็นสมองปลาวาฬฉันบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้มันสมองลิงอันนี้เป็นสมองปลาวาฬแล้วเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่สมองปลาวาฬ
แต่เมื่อกี้เราตายแป๊บเดียวเอง <laughs> เราโดนแบบว่า trooper แบบว่าลาก Squid Game เดี๋ยวยิงแป๊บเดียวหายไปเลยนะเจ้าหมีนะ
แล้วแกดูหัวหน้าฝั่งนั้นมันกินป๊อปคอร์นโชว์เลยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ก็ลองดูแล้วกันฉันมีพลังที่ยิ่งใหญ่บอกไว้ก่อนเลยนี่แกพวกแกเฮ้ยแกก็มาเลยฉันจะแปลงร่างแล้วว้า
อ๋อ โอ้โอ้เจ้าหมีอะไรอ่ะ
ว้า เป็นยังไงล่ะเย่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 
ร่างอะไรของแกเนี่ยฉันไม่เห็นร่างแกเลย
นี่แกต้องเจอฉันเดอะบอสหมีว้า
ไปไหนเนี่ย
ว้า มาแล้
ว้าว ว้าวอะไรเนี่ยเจ้าหมี
วตัวใหญ่ ยังไงล่ะ
โอ
ฉันคือบอ้สหมีนี่พวกแกมาเลยนี่ไม่มีใครใหญ่เข้าฟ้าเท่าฉันแล้วจัดการมาเลยยองฮี
อ๋อ โอ้โดนแล้วเป็นไงไล่เอาเลย
ตีมันจัดการมาเลยนี่แน่
เอาเลยเอาเลยโอ้ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
ยิงมันยิงมันนี่แน่ยิงมันเลยนี่แน่
ยองฮีควับไปแล้ว
ยิงมันยิงมันยิงมันนี่แน่
ยองฮี ยิงมันเร็ว
บ้ายิงมาเลยนี่แน่ตุ้มตุ้ม
เดี๋ยวทำไมมันยิงกันเองน่ะ ทำไมมันยิงกันเองอ่ะ
ยิงกันเองไปเลยนี่แน่
จะยิงมันยิงมัน
ยิงเลยยิงเลย นี่ไงมันทะเลาะกันมายิงกัน้เอง
โอ มันมากมันมากเจ้าหมีจัดการเร็ว
ตอนนี้ฉันได้ปล่อยระบบเนี่ยเปิดระบบ
เหยียบมันเจ้าหมีเหยียบมัน
ปรสิตเข้าไปในสมองมันเนี่ยพอเปิด
เป็นไงเรียบร้อย
ยิงมันยิงมันจะมาจัดการจริงยิงมันเรียบร้อยเลยเจ้าบอลใหญ่บอลใหญ่กำจัดเจ้าบอลใหญ่มันซะเร็วๆยองฮียองสู้กับใครจะชนะนี่แน่ตุ้มยองฮีเพจบเลย
เหลือบอสใหญ่เหลือบอสใหญ่ อ๋อ ยองฮีแพ้เขาได้ไงเนี่ย
ยองฮีกระจอกจังเลยดูสิ
ยองฮีสมองปลาวานทำไมเป็นอย่างเงี้ยสมองปลาวานอ่ะ
นั่น
แล้วนั่นเป็นไรอ่ะ
ไอ้ดูดตาย
เนี่ย
ในขอฉากเมื่อกี้อีกรอบนึงสิรีเพไม่ทัน ไอ้ดูดตายนี่แหละ ยองฮีเปลี่ยนจากสมองคอมพิวเตอร์เป็นสมองลิงแล้วเป็นสมองปลาวาฬสุดท้ายก็สู้ลงไปนอนตายตรงนี้เจ้าศัตรูที่เอาชนะมันได้ก็ดันพลาดท่าตัวเองโดยการยิงปืนไฟฟ้าไฟดูดตายลงน้ำชีวิตก็มีอยู่แค่นี้แหละไปนอนกันได้แล้วน่าเศร้าจริงเลย